โอ้ยหิว จะเดินทางก็ไม่มีรถ จะไปจ่ายตลาดก็ติดงาน กลับมาบ้านบ้านก็รกไฟก็พัง ถ้ามีตัวช่วยก็คงดี ถ้าชีวิตยุ่งยากขนาดนี้ โหลด Like Delivery เลย เรียกรถเรียกแม่บ้าน เรียกช่างสั่งอาหาร แล้วปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอปเดียวครบจบทุกบริการ Like Delivery ส่งไวไลค์เลย Like Delivery แอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณในช่วงเวลาที่เร่งรีบ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Apple Store และ Google Play
ไลท์เดลิเวอรี่เปิดรับสมัครร้านค้าเข้าร่วม สาขาอำเภอขามสแกแสง เปิดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้า พ่อค้า แม่ค้า สินค้าบริการทุกประเภท ลูกค้าสามารถเลือกใช้บริการ Delivery ผ่านแอปพลิเคชัน Like Delivery ได้เลยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้วทั้ง
ไม่ใช่ลูกเศรษฐี ชีวิตฉันต้องดิ้นรน เดินบนถนนอิจฉาคนร่ำรวย
Play Store และ iOS ถ้าแดดร้อนฝนตกไม่มีรถสามารถเรียกใช้ไรเดอร์จาก Like Delivery ได้เลยส่งไวไลท์เลย
เพชรนินจินดา ซูเปอร์คาร์โคตรสวย ไอ้ฉันโคตรสวยเสือกเกิดมาจน บ้านคนอื่นใหญ่โตมโหฬารบ้านฉันแคมป์คนงานสร้างจากสังกะสีคนรวยกระซิบกันกังวานทั้งปัตตภีคนจนตะโกนทั้งที่ใหญ่ไม่มีใครฟัง